สวัสดีจ้าพี่น้อง พบกับสถานียายหวีสวีเดนจ้ามื้อนี้ยายหวีสิพาพี่น้องมาเก็บหอยขมทะเลจ้าเก็บง่ายง่ายจ้าติดอยู่นำโขดหิน หอยขมทะเลนี่หวานหวานเลยจ้าบ่ได้หาลำบากเลยจ้านี่ เบิ่งเลยจ้าติดอยู่ตรงนี้ ก็แค่เอามือไปเก็บเอาจ้า เก็บเก็บเก็บ เห็นบ่จ้าหอยนางรมก็มี หอยแมงภู่ก็มี บ่อึดบ่อยากจ้า บ่ได้ลงไปหาไสยากจ้ามันติดอยู่นี่ก็เก็บ เก็บไปกองไว้แล้วก็ไปต่อเรื่อยๆนี่หอยแมงภู่นี่ยังบ่ตายเลยจ้าน้ำลงจ้ามื้อนี้ นี่เลยจ้า เก็บหวานๆได้หลายจ้ามื้อนี้ ยายหวีก็สิ กลับบ้านไป จิ้มแจ่วกินละจ้า หลายโพด ดูสิเพิ่นขึ้นมาให้เก็บจ้า อืม มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ง่ายบ่จ้า บ่หากินลำบากคืออยู่บ้านเราเนาะจ้า แต่ว่าจั่งใดก็คิดฮอดบ้านคือเก่าล่ะจ้า พอได้เซาคิดฮอดบ้านจ้า หากินจั่งซี้ ฮอดบ้านเราเนาะจ้าเนาะ นี่ ให้เบิ่งจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวยายหวีสิไป เดินออกกำลังกายกลับบ้าน แล้วก็ไปต้มหอยลวกหอยกิน แซ่บๆหวานๆ ขอบคุณสำหรับการ ติดตามขอบคุณสำหรับกดไลค์กดแชร์ขอบคุณสำหรับกำลังแรงใจด้วยจ้าขอบคุณ